นาประเพณีวัฒนธรรมการส่งเสริมอาชีพนะครับ ท่านนายกอุทิศท่านมีนโยบายรับฟังทุกเรื่องนะครับ แต่เป็นที่แน่นอนครับ เรามารับฟังปัญหาวันนี้ไล่ฐานเสนอโครงการเสนอปัญหา50 เรื่อง20 เรื่อง30 เรื่องก็คงจะไม่ได้ทุกเรื่องนะครับ ภายใต้งบประมาณที่มีที่ต้องดูแล16อำเภอนะครับแต่ว่าเราจะมาลำดับความสำคัญนะครับว่าโครงการไหนเป็นโครงการเร่งด่วนที่จะต้องรีบทำ โครงการไหนที่ใช้งบประมาณมากแต่เป็นโครงการที่ทำต้องทำนะครับก็จะต้องเข้างบประมาณ ในเดือนสิงหาคมนี้ครับ นะครับเพื่อเป็นงบประมาณในปี 2557 นะครับก็อยากทำความเข้าใจทุกท่านนะครับครับท่านที่นั่งอยู่ที่ลานน้ำชาหรือว่ารอบๆน้องนะครับถ้าได้ยินนะครับถ้าต้องการจะเสนอปัญหานะครับก็เชิญเข้ามานั่งใน เวทีนะครับในเต็นท์นะครับเราจะได้เสนอปัญหา ครับเดี๋ยวผมจะเริ่มการเสวนาเลยนะครับรูปแบบก็คือ เดี๋ยวผมจะบอกว่าท่านใดต้องการจะเสนอปัญหานะครับให้ทุกท่านยกมือนะครับเมื่อยกมือแล้วเนี่ยผมก็จะชี้นะครับว่า ผีเสื้อเหลืองนะครับไม้เหล็กหนึ่งผีเสื้อสีฟ้าไม้เหล็กสองนะครับ ให้ท่านจำไม้เหล็กของท่านไว้นะครับอย่าจำไม้เหล็กเพื่อนนะครับเดี๋ยวลืมไม้เหล็กตัวเองนะครับเมื่อเสร็จแล้วเนี่ยพอว่าไม้เหล็กหนึ่งพูดนะครับจะมีเจ้าหน้าที่ของเราเนี่ยครับหนึ่งถ้าว่าท่านยังเคลื่อนอยู่นั่งอยู่ในที่เก้าอี้ ไม่ยากอีมาพูดที่ไม่ที่อยู่ตรงกลางนี่ครับจะมีเจ้าหน้าที่ของเราเนี่ยส่งไม่ให้นะครับท่านก็ยืนพูดแนะนำตัวเองสักคิดกับว่าเชยอะไรนะครับมาจากตำบลไหนหมู่ไหนนะครับหมู่บ้านไหนเลยนะครับ ถ้าว่าไม่ใช่เป็นทางอบต.แต่เป็นภาคประชาชนก็บอกว่ามาจากกลุ่มอะไรปะเนี่ยนะครับแล้วก็เจ้าหน้าที่ของเรานี่จะได้บันทึกนะครับและหลังจากนั้นเนี่ย ท่านก็พูดเลยนะครับ สองก็คือบางท่านเนี่ยอยากจะมาเสนอโครงการมาเสนอปัญหาแต่ไม่ห้าแรง คือแรงไม่ถูกท่านเขียนเลยครับเดี๋ยวจะมีเจ้าหน้าที่เราเอาดาษไปให้ท่านเขียนรายละเอียดว่าท่านต้องการเสนอโครงการอะไรนะครับ เขียนชื่อที่อยู่เบอร์โทรศัพท์ไปให้เรียบร้อยนะครับเพื่อการติดต่อประสานงานนะครับเพื่อทำความเข้าใจตรงนี้นะครับครับหลังจากนี้นะครับผมก็เปิดการเสวนานะครับอบจ.สงขลาพบประชาชน อำเภอเทพานะบัดนี้นะครับครับท่านใดอยากจะเสนอปัญหานะครับอยากจะพบปะพูดคุยกันหน้ายกมือนะครับ ยกมือได้เลยนะครับรอบแรกเอาสัก5 คนก่อนก็ได้ครับ อบต.ไม้เหล็กหนึ่งนะเสื้อขาวผีเสื้อลายแขนสั้นไม้เหล็กสองผีแขนยาวไม้เหล็กสามนะครับ มีอีกไหมครับขออีกสัก2 คนเลยนะครับรอบแรก ที่ถูกเทกับน้อยครับพอเกล็ง เล่เพื่อนเล่งก่อนว่าเล่งมันเปลือกกูก็เอาหลบหลัง นะครับตอนนี้ได้3 คนแล้ว เชิญนะครับ มีไหมครับท่านหมายเลข4นะครับผู้ใหญ่ ครับ4คนแล้วนะครับ ท่านนายกเสนอไว้ร่วมปิดท้ายท่านนายกหมายเลข5นะครับ พี่หมายเลข6นะครับ <laughs> มีไหมครับ ไม่มีนะครับเอาพอดีก่อนกับรอบแรกก่อนตะคกทานนะครับเดี๋ยวค่อยวางกันรอบล่างเหล่านะครับครับเชิญครับท่านแรกครับ ท่านหมายเลข1นะครับเชิญครับ
ครับ เรียน ท่านผู้ดำเนิน กิจกรรมนะครับ แล้วก็ ท่านปลัด อาวุโสเทพาแล้วก็ปลัดอำเภอ แล้วก็พี่น้อง ชาวเทพาบ้านเราทุกท่านนะครับผม ชยามันมัดครับ รองประธานสภาของอบต.สะกอม วันนี้ถือเป็นโอกาสดีนะครับแต่ทางอบจ.ได้เปิดช่องทางให้เรานำเสนอโครงการและปัญหาต่างๆ ให้ทาง คณะบริหารของอบจ.ได้รับทราบ ซึ่ง ไอ้ประเด็นแรกที่จะนำเสนอตรงนี้ก็ผมคิดว่าหลายๆท่านชาวบ้านหลายๆคนก็ของใจนะครับตรงนี้ คือปัญหาเกี่ยวกับการก่อสร้างกับโครงการต่างๆครับโดยเฉพาะถนนนะครับ ผมก็ไม่รู้จะตอบคำถามชาวบ้านเปลือในฐานะตัวแทนของชาวบ้าน ในท้องถิ่นนะครับ คืออยากจะถามไปยังคณะ บริหารของอบจ.กับเกี่ยวกับ การก่อสร้างถนน นะครับตรงนี้ก็ขอบคุณแต่ทนายออกประมาณเรามา แต่ว่าปัญหาคือ ที่ชาวบ้านสงสัยแรงคือใส่แต่ต้องทำดูผา ทุกที่ต้องเป็นดูผา เพราะว่านึกภาพกับถนนก่อสร้างช่วงฤดูฝนนะครับฤดูป่าก็ฤดูฝน ใส่แต่ต้องทำพนันใส่ต้องสร้างช่วงนี้นี่คือคำถามแรกแต่อยากจะนำเสนอ แล้วก็ เมื่อรับทำโครงการไปแล้ว นี่ที่เกิดขึ้นคือปัจจุบันทำอยู่ทางบ้านสวรรค์สะพานมันแกนตกนะครับ ทำสัก3 วันหยุดสัก5 วัน คือตรงนี้ผมเข้าใจนะครับว่า ห่วงระยะเวลาสัญญามันมีอยู่ แต่ด้วยปัญหา การก่อสร้างสร้างความเดือดร้อนให้กับพี่น้อง ผมคิดว่าอยากจะฝากทางอบจ.ผ่านไปยังผู้รับเหมาว่าการทำโครงสร้างพื้นฐานตรงนี้อยากจะทำรวดเดียวจบ นี่ผมถามแบบผมไม่รู้นะครับว่าทำไมต้อง3 วันเว้นไป5เว้นไป2 เดือนก่อยมาทำไม่ลาว เดือดร้อนมากับตรงนี้ไม่ใช่จะบอกบ้านผม นี่ผม ขอคว้าคำถามนี้ไว้กับอบจ.นะครับ สำหรับ นี่ปัญหานะครับสำหรับโครงการนี่ ท่านรองให้ผมเสนอเลยไหมครับหรือว่ารอบต่อไป
เสนอเลยครับ
เอาแรงเลยนะ ผมในฐานะของ คนที่พาคนหนึ่งนะครับพี่น้องตรงนี้ ก็อยากเสนอโครงการ ประมาณสัก3โครงการแต่ผมเชื่อแน่ว่า เป็นโครงการโดยภาพรวมตรงนี้ของอำเภอเทพาแต่บังเกิดว่า มันเป็นที่สกอมของผมนะครับ คือโครงการแรกที่อยากจะนำเสนอตรงนี้ ก็ คือซึ่งผมมองว่าทางอบจ.ให้ความสำคัญ ในการอนุรักษ์โบราณสถานต่างๆ ซึ่งโบราณสถานตรงนี้ก็ของเทศกรผมก็มีเขาหลอนครับเขาหลอน ซึ่งมีเจดีย์อยู่ข้างบนถึงอยากจะฝากไปตั้ง อบจ.นะครับ ผมว่าตรงนี้น่าจะอนุรักษ์ ส่งเสริมไว้นะครับในการปรับภูมิทัศน์เขาหลอนเพราะมันสามารถขึ้นไปบนเขาหลอนและมองทิวทัศน์ทะเลสวยงาม ประกอบกับ คือเรามีธรรมชาติอยู่แล้วสามารถจะสร้าง มูลค่าได้ตรงนี้บอกว่าผมมองว่าอบจ.บริหารจุดอบจ.จุดนี้ให้ความสำคัญ คือแต่หาดเขาหลอนตรงนั้นกับมีเจดีย์เขาอยู่แต่ทางขึ้นก็ลำบากยากใจไหมมีบันได และก็ข้างบนก็ปรับภูมิทัศน์แล้วปูตัวนอน ให้รอบเจดีย์ครับบูรณะปฏิสังขรณ์ใหม่นะครับผมว่า คือน่า จะเป็นที่น่าท่องเที่ยวเพิ่มมากขึ้นนะครับตรงนี้ ก็อยากฝากไว้นี่คือโครงการแรกอยากนำเสนอ ทางอบจ.นะครับ ขอรบกวน ไอ้โครงการที่สองนะครับขอไปทุกท่านนะครับตรงนี้ขอรบกวนเวลาในฐานะว่าอบจ.เปิดโอกาสได้แล้ว ประเด็นที่สองคือเกี่ยวกับการท่องเที่ยวเหมือนกัน เทเดียวกันนะครับคือ ไอ้สกอมเรามันจะมีเกาะอยู่เกาะหนึ่งคือเกาะขามนะครับตรงนี้ซึ่งปะการัง สวยงามมาก ถึงตาเรามีท่าเรือเล็กๆสำหรับ หอบประมาณไม่มากนะครับตรงนี้พอผมเคยไปเห็นที่เกาะนูที่เคยนายกดอยเคยสร้างไว้ ท่าเรือเล็กๆสำหรับ จอดเรือและก็ให้นัก ดำน้ำต่างๆได้ ชอบชมปะการังใต้ทะเลได้ไปท่องเที่ยวกันตรงนี้ ไอ้นี่คือสิ่งหนึ่งกันสามารถดึงดูดนักท่องเที่ยวเข้ามาพื้นที่ของเราได้นะครับ ก็ท่าเรือ ขนาดเล็กนะครับตรงนี้กับฝากไว้ ใน โครงการที่สอง และก็โครงการที่สามก็ จากการได้นั่งคุยกับนายกเมธนายกอบต.สกอมตรงนี้เกี่ยวกับ การสร้างบ้านปลาคือปะการัง แกก็ฝากบอกผมมาแกไม่ได้มาวันนี้ติดภารกิจกแกฝากว่าการสร้างบ้านปลาให้ได้คุณภาพไอ้ได้ปลาหมากอะไรแบบนี้มาโย ตรงนี้แกสามารถไอ้คำปรึกษาได้ในฐานะว่าแกเคยทำตังเกมาเป็นตังเกเป็น เจ้าประมงมาตรงนี้ก็ฝากว่าถ้าสนใจก็ไปพูดคุยกับแกได้กับขอคำปรึกษาจากแกได้ ประเด็นที่สี่คือเกี่ยวกับอบต.สกอมนะครับ อยากฝากข่าวประชาสัมพันธ์ไอ้ครับพี่น้องที่ป้าวันเราทุกท่านนะครับ ว่าในวันที่21 ปลูกเรือนะครับวันที่21พฤษภาคม จะมีงานวันรักก็ขามซึ่งทางอบต.สกอมได้จัด ทุกปีนะครับตรงนี้ก็ อยากจะนำเรียนพี่น้องที่ป้าแต่ยังไม่ได้รับทราบข่าวคราวตรงนี้ก็ เรียนเชิญทุกท่านไปเที่ยว ปีนี้พิเศษว่าทุกปีนะครับเพราะว่าตั้งนายกได้จัดออกประมาณส่วนหนึ่ง จัดสื่อ กุ้งหอยปูปลาเพื่อให้พี่น้องที่ไปเที่ยวชมม่าน ได้กินกันฟรีนะครับฟรีแต่ว่าฟรีกันเตรียมหมดนะครับเปิดครัวที่ 11:30 หลังจากนั้นก็กินไปเรื่อยๆหมดเตรียมใน หมดเตรียมนั่นนะครับตรงนี้เดี๋ยวไปเลยไม่ได้กินจิมาตูดไม่ได้ผมบอกแล้วครับตรงนี้นะครับกา สรุปแล้วก็ผม ขอขอบคุณทาง องค์การบริหารส่วนจังหวัดสงขลาที่เปิดโอกาสให้พวกเราชาวบ้านและผมในฐานะว่า ตัวแทนของชุมชน ของสกอมตรงนี้ได้มีโอกาสมานำเสนอ โครงการและปัญหาต่างๆตรงนี้ ให้กับทางอบจ.ได้รับทราบ ซึ่งผมถือว่าเป็นการเปิดช่องทางที่ใกล้ชิดกับอบจ.มากตรงนี้ก็ขอกราบขอบพระคุณและอยากให้มีแบบนี้ ต่อไปนะครับขอบคุณมากครับ
ครับ ขอบคุณนะครับอบต.เอนะครับชัยยามัดมันนะครับ รองประธานสภาอบต.สกอม ครับก็มีสี่เรื่องนะครับ เสนอโครงการ3เรื่องนะครับแล้วก็เป็นเรื่องสอบถามว่าอบจ.ใส่ที่มาสร้างน้นดูฝนนะครับ แล้วก็ผู้รับเหมาก็ทำ3 วันหยุดที่แล้วมาอีกเดือนนึง กับเรียนปันนี้นะครับ เวลา ข้อบัญญัติของอบจ.ผ่านมันก็เหมือนกับข้อบัญญัติของเทศบัญญัติหรือข้อบัญญัติของอบต.ครับ เริ่มกัน1 ตุลาคมแล้วครับเริ่มใช้ นะครับพอผู้ของอบจ.นี่ต้องให้ผู้ว่าลงนาม ในข้อบัญญัติหลังจากผ่านสภาแล้วนะครับ ที่นี่ประเด็นก็คือว่าพอตุลาคมแล้วกันครับพฤศจิกาไม่ได้ทำเน่ครับถ้าทำพฤศจิกาก็ทุกดาครับ ทำท่านว่าก็ทุกดาครับอย่างหน้าฝนบ้านเราว่างนี่ลายไปจนถึงมกรา ถึงการจัดซื้อจัดจ้างกันครับ ของอบจนี่ไม่เหมือนอบตไม่เหมือนเทศบาลครับอบตยังซอกซ้ายนี่ครับบางที่เทศบาลยังอยู่ซอกซ้ายนี่ครับพองบไม่มาก แต่อบจที่บอกอำเภอนะครับ เรื่องการจัดซื้อจัดจ้าง เป็นลอยๆซ้ายครับ แล้วมีโครงการ อีกเยอะเพราะฉะนั้นในเรื่องการเจ้าหน้าที่ตั้งราคากลางก็ดีนะครับเผื่อกำหนดราคากลางเรื่องของออกไปสำรวจบางที่ซ่อจอคอมานายกอบตคอมาเราตั้งงบประมาณให้พอลงไปทำจริงๆถ้าลงไปกับติดส่วนยางซ่องตอน เคลียร์ซ่องเดือนไว้เสร็จครับ นี่เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นจริงเคลียร์เรียบร้อยแล้วนายกเคลียร์เรียบร้อยแล้วครับผมขอนุนไส้นี้หาได้นะ แต่ว่าให้เป็น8 เมตรนะได้ครับผมเคลียร์เรียบร้อยแล้วข้างละเมตรให้เป็น8 เมตรนุ่นเดิมยัง6 เมตรลงไปจริงๆไปตีเราส่วนยางมัน ที่แรกไม่เพลือกับพอเห็นว่าเขาโคนต้นยางเรื่องยางอ่ะ โตก็7-8 ตอนบือโจไม่หายนี่ก็เป็นปัญหานะครับถึงถามว่าใส่ ประเด็นต่อมานะครับเราจะจัดเสือจัดจ้างเหลืองถนนเนี่ยแน่นอนที่สุดกับของอบจเนี่ยจะเริ่มเป็นกิจจาลักษณะประมาณเดือนกุมภาส่วนใหญ่จะกุมภานะ กุมภาเพราะว่านึ่งคือแรงคือแรง นะครับทยอยทำครับ ทยอยทำที่นี้โอเคครับทำเสร็จแล้วเนี่ยลายกันมาเรื่อยๆกุมภามีนาเมษาพฤษภาถามว่าพฤษภานี่เป็นดูผาไหมต้องถามก่อนนะครับบ้านเรานี่ไม่ใช่นะครับ นี่ดูนี่ไม่ใช่ดูผานะครับ แต่บังเอิญว่าฝนมันทำตาตกพิษฤดูกาลนั่นครับ นะครับฝนตก3 วันวันนี้ตกทุกวันนี้วันเย็นนี่ตั้งกล่าวมาแล้วเรานะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ถึงถามว่า ผู้รับเหมานะครับมาทำเนี่ยโดยอยากบอกกับพี่น้องทุกคนนะครับ เราไม่สามารถไปบังคับผู้รับเหมาได้ครับ เราไม่สามารถไปบังคับผู้รับเหมาได้ว่าถ้าในสัญญามัน6 เดือน เซ็ต4 เดือนเซ็ตนะครับ เขาอีมาทำเรื่อง2 เดือนเลยก็ได้ เขาทำรวดเดียวเซ็ตหรือเขาทำไว้ถึงทำเว้นไว้ถึงถุมตั้งไว้ทำเว้นถุมตั้งไว้เนี่ย ถามว่าปัญหาเกิดกับใครเกิดกับชาวบ้านแน่นอนครับมาทำเกงไว้ทำข้าวไว้ สองถามว่าพวกผมที่ฝ่ายฐานะการเมืองเนี่ยครับ มีปัญหาไหมมีครับแต่ผู้รับเหมาเขาไม่ได้ลึกถึงตัวนั้นแต่ถามว่ามีกฎหมายตัวไหนมั่งที่จะไปเล่นงานผู้รับเหมา ไม่มีครับมีอย่างเดียวคือหนึ่งผู้รับเหมาเนี่ยนะ จะต้องทำป้าย ติด เปิดไฟมีไฟมีอะไรปะเนี่ยนะครับให้เรียบร้อยเพราะว่าเวลาทำน้นทำผ่านไว้ชาวบ้านขับรถมาเล่นผ่านมั่งขับรถมาเล่นลุ่มเทก่อสร้างไว้นะครับปลายข้อไปในความไม่สะดวกนี่จะมีอยู่ตลอดนะครับ สิ่งที่อบจทำได้คือสมมติว่างานมัน4 เดือนต้องเซ็ตผลปรากฏว่า ทำไปแล้วเนี่ย เลื่อยอีกเดือนเดียวเลื่อยเดือนครึ่งนี้ อีสิ้นสุดสัญญาแล้ว มีโอกาสที่จะไม่เสร็จ แล้วก็โทษปรับอบจ.จะทำหนังสือนะครับไปเทผู้รับเหมา ไว้ น้นตัวที่ตัวรับเหมา4 เดือนนั้น นี่2 เดือนว่าแล้วมันทำได้แค่ 40% หรอกงาน เลือกเดือนคืองานตัวทำไม่เสร็จนะเพราะฉะนั้นให้เร่งรีบเราจะมีหนังสือออกแจ้งเตือนเข้าไป นะครับแจ้งเตือนเข้าไปเตือนเข้าไปบางที2-3 หนนะครับแต่หลังจากงานแล้วถ้าไปเสร็จเราก็แจ้งปรับนะครับ แต่ว่าจะรับไหวครับเดี๋ยวจะมอบทางกองช่างนะทางรองปลัดรองสุวิทย์ที่ดูแล กำกับกองช่างอยู่นะครับว่า เรื่องนี้เป็นประเด็นที่สำคัญเลยผมเข้าใจเลยครับนน โทกเปิดนานนมดไล่มดชาวบ้านเดินทางลำบากนะครับเรามีวิธีการบรรเบือให้เขาเร่งรีบแต่ในเรื่องหน้าฝนกับท่านอบต. <coughs> กราบเรียนนะครับว่าจะพยายามลีกจริงๆครับ นอกจากมีงบเพิ่มเติม นะครับงบเพิ่มเติมไม่ถึงว่าในเดือนกรกฎาเนี่ยครับเดือนมิถุนายนกรกฎาสิงหาเนี่ยมีงบเทมันข่าวมาภาษีข่าวมานอกเนื้อจาก ข้อบัญญัติที่เราตั้งประจำปีไว้เนี่ยครับไอ้นี้เราอาจจะจัดสื่อจัดจ้างแล้วต้องรีบทำให้เสร็จสิ้นปีงบประมาณคือเดือนคือวันที่30 กันยาเพราะฉะนั้นต้องรีบนะครับกราบเรียนกันว่าเดี๋ยวจะรับไปแล้วก็จะหาวิธีการว่าทำพลือเทวาให้ชาวบ้านเดือดร้อนน้อยที่สุดนะครับครับ เรื่องที่สองนะครับ ท่านชัยยาเสนอว่าให้ปรับภูมิทัศน์ ที่เข้าร้อนที่หาดเข้าร้อนนะครับ มีเจดีย์อยู่นะครับ มีอยากให้ทำบันไดขึ้นไปนะครับแล้วก็ให้มีการปรับภูมิทัศน์ทาบนให้มีการปูตัวนอนครับกราบเรียนมันนี้นะครับ นโยบายการท่องเที่ยวของท่านนายกท่านอยากจะให้ ผู้นำท้องที่นะครับหรือภาคประชาชนเนี่ยนะครับช่วยกัน คิดนะครับคิดในเรื่องการสนับสนุนการท่องเที่ยว นะครับเพื่อให้สร้างมูลค่าให้เกิด ในท้องถิ่นในอำเภอในตำบลในหมู่บ้านของตัวเองบางที่เรามีของอะไรดีๆอยู่เนี่ยครับ เช่นข้าวร้อนอย่างเงี้ยนะครับแต่ว่าการเรียนมันนี้นะครับท่านนายกท่านไม่อยากให้เอาโยโย่และอบจ.โดดลงไป โดยแต่เพียงแต่ว่าท้องถิ่นบอกว่านายกไปแลกข้าวร้อนนะตัวไปช่วยทำข้าวร้อนให้ที่ พนีไม่ใช่แนวทางของท่านนายกอุทิศครับ เรายินดีกับแต่ต้องการให้ท้องถิ่นเนี่ยนะครับตั้งเรื่องมาก่อนว่าหนึ่ง รวมคิดรวมทำกับคนในพื้นที่ไม่ว่าจะเป็นกำนันเป็นอบต.เป็นนายบ้าน ภาคประชาชน มาประชุมกันนะครับว่าเราอีทำข้าวร้อนเนี่ยแล้วเสร็จแล้วอีทำปันเพลือ นะครับอีทำปันเพลือข้าวร้อนเนี่ยนะครับใช้ความเท่าไหร่ นะครับมีแบบคร่าวๆไหม นะครับส่งให้อบจ.เพราะว่าให้อบจ.คิดนะครับ แน่นอนที่สุด สจ หรือว่านายกหรือรองนายกไม่มีใครโลดีเท่ากับ ท่านอบต.กำนันในบ้านในพื้นที่หรอกครับ ว่าเขาร้อนนี้จะต้องทำบรรลือ สิ่งสำคัญที่สุดกับแหล่งท่องเที่ยวต้องมีประวัติศาสตร์มีที่มาเพื่อเป็นจุดขายเล้งง่ายๆว่าเราอีลอกนักท่องเที่ยวมาเที่ยวเพื่อนเราอีสร้างดีย่ายเพื่อนครับ นี่เรื่องจริงนะครับเล่ร่างกาวีเห็นไหมครับเขาบีผนังเลือดขาว เซิร์ฟเรื่องมาตั้งแต่ภูเก็ตว่าเป็นคนมาเล่แล้วก็ไปโยภูเก็ตทุกคำสาปเป็นไส้เลือดชั้นที่7นะครับ บ้าเล่ต้องมาหลับที่ภูเก็ตผ้าไปลังกาวีมันเป็นเรื่องกุศโลบายทางเพศครับอิงความจริง แล้วคนมันจะไปท่องเที่ยวเพื่อไปซื้อผ้าความจริงยากไปในที่จุดนั้นเขารอดกันเหมือนกันกับฝากอบต.ว่าไปได้ที่กับว่าเรามีวัดศาสตร์ความเป็นว่าบรรลือนะครับแล้วก็ทำโครงการนะครับเดี๋ยวปันพืนในทางอบจ.เราจะรวมกันพิจารณานะครับขอบคุณมากนะในเรื่องนี้ เรื่องต่อมาครับ เรื่องข้อท่าเรือที่สร้างฟังนี้หรือบนกอขามา ฮะ ทางลงน้ำเหรอ
ครับท่านรองตาเรือไม่ถึงว่า
ครับ
ทำตาเรือประมาณว่าเหมือนก้อนนูนกับ ก้อนนูนท่านรองเคยกล่าวไปมา
ทำในกอใช่ไหม
ทำจากเกาะอยู่ลงมาน้ำ
นั่นแหละทำบนกอแล้วไม่ใช่ฟังด่านนี้นะ
เอาไม้ครับไม้
เอาปะนี่โอเคเข้าใจแล้วเข้าใจแล้ว อบจ.สงขลาพบประชาชนเท อำเภอเทพาเทโรงเรียนเทพา ข้างก่อน มีการเสนอให้ทำ ท่าเรือ หลังจากนั้นเราไปตั้งงบประมาณ2 ล้านบาท เรียบร้อย นี่คือประเด็นเลยนะนี่คือเป็นสิ่งที่ท่านนายกอุทิศกังวลมา อบต.ขอ นะครับให้สร้างท่าเรือเราไปตั้งงบประมาณเลยครับ2 ล้านท่านนายกเห็นด้วย แต่บังเอิญเนี่ยครับ บังเอิญว่าอบจ.ต้องวิ่งมาทุกอย่างครับ วิ่งกับพาณิชย์นาวีพาณิชย์นาวีคืออะไรครับ คนเทกำหนดว่าไอ้ไรห้ามสร้างขวางเส้นทางเดินเรือ ต้องไปขออนุรักษ์ธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมต้องข้อกลมครับสร้างท่าเรือไม่ใช่เราหนึ่งอีสร้างได้ครับก็กลางเล่มีเจ้าของพี่ครับ ผลปรากฏเข้าไม่อนุญาตครับ งบ2 ล้านนี่ต้องยกเลิก นี่อยากบอกฝากอบต.ไว้เพราะฉะนั้นเนี่ยครับเรื่องนี้อยากให้กลุ่มท้องถิ่นเราร่วมมือกันเพราะอบจ.นี่เป็นพี่เลี้ยงครับเป็นพี่เลี้ยงจริงๆถ้าว่าทางท้องที่อยากให้เราสร้าง ท้องที่ช่วยประสานครับไม่ว่าหน่วยงานที่เกี่ยวข้องให้ศึกษาก่อนศึกษาฝ่ายนิติก่อนท่านก่อนว่าเรื่องนี้ถ้าข้อของอบจ.เนี่ย นะครับ ไปศึกษาเลยว่าเรื่องนี้ต้องขออนุญาตใครบ้างหนึ่งขออนุญาตเจ้าท่าสองขออนุญาตจังหวัดไม้สามขออนุญาตพาณิชย์นาวีไม้ นะครับถ้าเขาอนุญาตเอาแบบไปให้คร่าวๆเรานี่เอาแบบไปให้เขาเลยคร่าวๆครับเป็นท่าเรือขนาดเหล็กนี่ครับถอดสะพานยาวออกมาไม่ใจมากนี่ครับเพราะต้องการในเรือเนี่ยชาวประมงเทวาทำประมงอยู่นี่นะครับประมงชายฝั่งเนี่ย เขาสามารถดัดแปลงเรือ เนื่องเป็นเรือน้ำเที่ยวนักท่องเที่ยวได้ไปขึ้นเททาเพราะว่าผมเข้าใจว่าเกาะขามเนี่ยมันไม่มีชายหาด นักท่องเที่ยวไม่รู้อีกขึ้นฟังไปชายหาดไปชมธรรมชาติได้เปลือเป็นโคดินเพ นะครับลงไปกันเปียกจมน้ำเพราะฉะนั้นถ้ามีท่าเรือขึ้นก็สะดวกซึ่งท่านนายกเห็นด้วยครับเพราะท่านนายกเชื่อว่าถ้าเรามีท่าเรือจะสร้างรายได้กับพี่น้องชาวเทพามหาศาล นะครับคนจะขึ้นไปบนเกาะอีไปตกปลาอีไปตั้งแคมป์เพราะเราออกแบบไว้ถึงขนาดว่าอยากจะสร้างห้องน้ำห้องท่ามีศาลามีอะไรให้ประชาชน ที่นักท่องเที่ยวได้ขึ้นไปเนี่ยครับได้พักร้อนด้วยไม่ใช่จะบ่ทำแต่ท่าเรืออย่างเดียวนะครับ นะอบต.นะฝากไว้กัน เรื่องนี้ครับตอบได้เลยว่าตั้งงบไม่ได้ครับพอตั้งไว้แล้วทุกยกเลิก แต่ว่าถ้าว่าจะตั้งไหม รบกวนทางอบต.ในฐานะเจ้าของพื้นที่ ช่วยประสานหน่วยงานต่างๆให้เรียบร้อยก่อนแล้วก็เดี๋ยวมาเสนอมานะครับไม่มีปัญหาครับท่านนายกท่านยินดีอยู่แล้วครับเพราะเราเคยตั้งไว้แล้วนะครับเราเคยตั้งไว้แล้วก็มาจากอบจ.ประชาชนนี่แหละครับครับ เรื่องต่อไปครับ ในเรื่องของการวางปะการังเทียมนะครับ การวางปะการังเทียมเนี่ยทางอบจ.สงขลาเราตั้งทุกปีนะครับปีหนึ่ง10 ล้านมั่ง12 ล้านมั่ง15 ล้านบ้าง แนวชายทะเลสงขลานี่เราเริ่มมาตั้งแต่ ทาบอนนะครับตำบลทาบอนอำเภอระโนดมาสุดเทพานี่แหละครับ เราจะว่างเป็นจุดเป็นจุดแล้วแต่ว่าปีนี้ว่างพื้นที่ไหน เรียนทุกท่านนะครับในการว่างปะการังเทียมเนี่ยครับก่อนจะว่างนะครับ ก่อนจะว่างปะการังเทียม เราจะต้องทำประชาคมก่อนครับสมมติว่าเราจะว่างปะการังเทียมเทหาด สกอม นะครับ เราจะเชิญชาวประมงมีกี่กลุ่มกันแล้วแต่ครับเราจะให้ท่านนายกอบต.ให้กำนันผู้ใหญ่บ้านกลุ่มประมงเนี่ยประมงพื้นบ้านเนี่ย มาทำประชาคมนะครับทำประชาคมเสร็จแล้วเราเชิญกรมประมงมานะครับเชิญกรมประมงมาวิทยากร ให้เขามาชี้แจงแล้วก็การว่างนะครับมีมันว่างได้หลายแบบ ห่างจาก ฝั่งไปกี่เมตรนะครับ ความสูงเท่าไหร่นาระดับน้ำกี่เมตรนะครับ8 เมตร9 เมตร10 เมตรว่างเป็นกองกองกองหรือว่างเป็นกองสลับฟันป่า นี่ทั้งหมดที่เราทำนะครับไม่เคยออกจากอบจ.เลยนะครับเป็นความต้องการของประชาชนล้วนๆเลย และการนั่งเรือไปชี้จุด ใครที่เป็นคนเสนอเราจะคัดเลือกเป็นคณะกรรมการขึ้นมาหลังจากทำประชาคมแล้วนะครับว่าในที่ประชุมทั้งหมดเนี่ยคนที่ห้ากินเล่เนี่ย มีมติ ให้นายนี้นายนี้นายนี้เสียคน เป็นคนไปชี้จุดแต่ว่าตกลงกันแล้วว่าชี้จุดไหนนะครับ แล้วก็ไปกับประมงไปกับกองช่างนะครับแล้วก็ไปชี้จุดแล้วก็มี GPS มาร์กจุดไว้ กี่กอง นะครับกี่พันกี่พันตัวนะครับจะทำบันดีตลอดกับผมไปเป็นประธานเหลือประชาคมบ่อยครับ บ่อยนะครับ โซนตะลิ่งชันก็เคยทำดีด้าทับนะครับกับโซนสกอมเนี่ยเดี๋ยวเรื่องนี้ถ้าเกิดทำเมื่อไรจะมีหนังสือชี้แจงมา ทางผู้ที่เกี่ยวข้องแน่นอนครับเพราะเป็นระเบียบด้วยครับ เป็นระเบียบด้วยที่เราฝ่าฝืนไม่ได้ด้วยเราอยากให้มันเกิดกับกระบวนการมีส่วนรวมนะครับกับการเรียนทุกฐานนะครับกับขอบคุณท่านรองประธานชัยยามากนะครับที่ ได้เสนอปัญหาครับอาจจะใช้เวลาสักนิดนะครับของท่านชัยยาก็พอดีครับเดี๋ยวกับท่านนายกถึงมาพอดีนะครับ ครับเชิญท่านต่อไปครับท่านที่สองครับ จำได้ไหมครับเดี๋ยวใครท่านที่สองที่ยกมืออย่างเดียว เชิญครับ
ครับ ท่านรองนายก ท่านสมาชิกสภา ท่านผู้นำท้องถิ่นท่านผู้มีเกียรติ นะครับทุกท่าน กับผม ดาบตำรวจสุประชัย วิรุณรัตกุลนะครับ ตำแหน่งผู้บังคับหมู่งานป้องกันปราบปราม สถานีตำรวจภูธรเทพาอำเภอเทพาจังหวัดสงขลา ปฏิบัติหน้าที่ตอนนี้กับ ครูตำรวจเดนะครับ ครูตำรวจเด หรือเด็กนักเรียนจะเรียกในนามของปีเบิร์ดเทพา ก่อนอื่นต้องกราบขอบพระคุณนะครับที่ม่านของนายก ที่ม่านของนะครับสมาชิก ที่ได้ให้เกียรติกับพี่น้องชาวอำเภอเทพานะครับ ได้ นำโครงการดีๆถือว่านะครับมาพบปะ พี่น้องประชาชนของอำเภอเทพานะครับ แบบตึงหัวบันไดกัน ไม่ต่างอะไรกับ เป็ดในเกลือนทีนะครับที่ไปรักษาโรคต้องการย้ายพ่อแม่พี่น้องในพื้นที่ของอำเภอเทพานะครับมีปัญหาเลยที่จะให้ตั้งอบจ.แก้ไข มีปัญหาเลยนะครับจะให้ตั้งอบจ.นะครับ ได้รับไปพิจารณานะครับวันนี้นะครับต้องกราบขอบพระคุณจริงๆนะครับผมถือว่านี่คือ การทำงานที่รวมกับ พ่อแม่พี่น้องอยู่ตลอดเวลานะครับ ต่างสถานีตำรวจภูธรเทพานะครับ มีโครงการหนึ่ง ที่จะนำเสนอไปยัง อบจ.สงขลา ถึงผมถือว่าเป็นโครงการที่ไม่ เป็นโครงการที่ไม่ เป็นโครงการ เกี่ยวกับเรื่องยาเสพติด ต้องการ แก้ปัญหาเรื่องยาเสพติดในพื้นที่ของเทพานะครับโดยเฉพาะนักเรียนซึ่งเป็นลูกในบ้านนะครับพวกหลานๆของเรานะครับตำปลือ ให้เด็กนะครับมีภูมิคุ้มกันป้องกัน เรื่องเกี่ยวกับยาเสพติด ลดความรุนแรงในพื้นที่ เราถือว่าในเทพาก็เป็นพื้นที่แต่ว่าเป็นพื้นที่พิเศษ เป็นพื้นที่ที่นะครับถ้าเผื่อนบอกว่ามาเทพา กับไปเที่ยวระโนดนะครับยอมไประโนดก่อนก็จะก้าวมาเทพา ผมตามานนะครับ ซ่อนเด็กนำโรงมานะครับในเติมที่ผ่านมานะครับ ประมาณ2โรงเรียนโครงการนี้คือโครงการเดนะครับ โครงการเดพ่อแม่พี่น้องยังไม่เข้าใจว่าโครงการเดนี่คือโครงการอะไร โครงการเด โครงการที่มีชื่อจริงๆนะครับก็คือโครงการการศึกษา โครงการการศึกษาเพื่อต่อต้านการจ่ายยาเสพติดในเด็กนักเรียนหรือว่าโครงการเด เดก็คือ DARE ซึ่งจะมีตัวโยนะครับของมัน ผมจะนำเรียนสักนิดนึงว่านะครับ ตัวโยตัวดีนี่มาจากอะไร